สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP นะครับ3แนวทางนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ครับให้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับก็มาดู ลาวสามัคคี ครับลาวสามัคคีของวันที่ 30 เนาะนะครับอันเก่าของวานนี้ผมพิมพ์นะครับพิมพ์ใน นั้นลงไปนะครับไม่ได้เขียนไว้นะครับ แล้วว่าใครอยากดูเก่าก็ลองไปย้อนดูคลิปนะครับวันนี้ก็ ลงให้ตามปกตินะครับเมื่อวานนี้ผมลงคลิปให้ไม่ทันผมก็เลยทำเป็นคลิปสั้น3 นาทีนะครับแล้วก็ใช้เพลงช่วยนะครับ แล้วก็มาดูสามัคคีวันนี้นะครับชุดวินได้เลข 6 7 8 4 9 6 7 8 4 9กับส่วนเลขเด่น เลขเด่นได้ 6 กับ 7เลขเด่นได้ 6 กับ 7 นะครับวันนี้ ผมเน้นในที่เลข 7แต่ชอบเลข 6 จับที่เลข 6 นะครับก็เป็น 6 ก็ 6 7 6 8 6 9 6 4แต่ถ้าเป็น 7 ก็ 7 6 7 8 7 9 7 4 นะครับ <coughs> ก็คือเลขเด่นมาด้วยกันนะครับแต่ถ้าว่าจับเอาในชุดวินนะครับมันจะได้ 10 ชุดแต่ถ้าว่ายึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับได้ 6 ชุดนะครับรวมกับเลขเด่นมาด้วยกันเป็น 7 นะครับ แล้วก็มาดูตัวที่ผมจะเจาะให้เนาะก็เน้นที่เลข 7 7 <coughs> ก็ มี 78 78 แล้วก็ 74 79 74 79 3 ตัวชุดเดียวนะครับจับมาที่ 179 เน้นในที่เลข 7 ส่วนใครต้องการชุดวินตามนี้เลยนะครับ ก็วินเอานะครับ ส่วนวันนี้ตัวที่ผมจะเน้นให้ผมเน้นให้ที่ 79 79 แต่ถ้าว่าใครอยากเล่น 3 ตัวนะครับ ก็ไปจับได้นะครับ จะเป็น 178 174 179 นะครับ <coughs> ครับต่อที่สามัคคี VIP ชุดวินวันนี้ได้เลข 89147 89147 ครับ 89147 เลขเด่น ได้เลข 8 กับเลข 9 วันนี้เน้นที่เลข 8 ครับ ก็จะเป็น 81 84 แล้วก็ 87 ตัวที่ผมจะจับให้นะครับ 3 ตัวนะครับ ผมจับให้ที่ 6 8 1 3 ตัวนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 81 เน้นในที่เลข 8 ชุดวินตามนี้เลยใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินครับใครชอบเลข 9 ก็จับที่เลข 9 ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้จับ แต่เอาจับทั้งหมดแล้ว9จะเป็น 91 94 97 แล้วก็ 89 นะครับ 7 ชุด ก็ต่อที่ลาว VIP ลาว VIP วันนี้นะครับ ชุดวินได้เลข 78512 78512นะครับเลขเด่น ได้เลข7กับเลข8เน้นในที่เลข8นะครับเน้นในที่เลข8ก็จะเป็น85 81แล้วก็82ก็3ตัวชุดเดียวนะครับ381เน้นในที่81ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยครับ ไปยึดเลขเด่นเป็นหลักก็ได้6ชุดนะครับรวมกับเลขเด่นด้วยกันเป็น7ก็ตามนี้เนาะครับแต่ว่าใครจะจับ3ตัวก็385 381 382ตัวนี้ก็681 684แล้วก็687นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคในวันที่ 30 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ